เอาอีกแล้วโบอธิบายดิเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นตรงนั้น
ก็ตอนนี้พนักงานของที่บานาฮิลในโซนของแผนกไวน์เขากำลังตื่นเต้นมาก
บอกแล้วว่า เอเชียแปซิฟิกตรงเนี้ยตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยผมคุมหมด
ไม่น่าเชื่อว่ากูโซย กินตัว sample ด้วยตอนนี้กูโซย
ครูโซยบอกขอค็อกเทลแล้ว
ขอ
ครูโซยถามด้วยอันไหนเบากว่ากัน
เนี่ยกูโซยทานอันนี้ ค็อกเทลไวน์ เดี๋ยวพ่ออาจจะเข้าโรงแรมก่อนเลยนะพ่อมาเดี๋ยว
ไปมือก่อน
อ๋อไปมือไปมือไปมือ
หลานรอจะไปเดินบนมืออยู่จะกลับเลย
โอเคโอเค ยังไม่ได้พาแขกรับเชิญไปมือเลยเอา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 เลยเลยเลย
มันเป็นไงโบเป็นไงโบ
มาเลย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  นี่ไงนี่ไงนี่ไงเอาเดินไปไหนไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวเฮ้ย
เอากูโซอยู่นี่เดินไปไหน
ใครใครกับใคร
โอเคด้วยกันด้วยกันด้วยกัน
อ๋อสองคนสองคนอ่าเอามาด้วยอ่าไหนไหนไหน
มาเลยมาเลยมาเลยมา
แหมเดินเลยกูใจหายเลย
แต่เมื่อกี้เขาเดินเลยมึงมาทำไมวะแปลกๆวะนี่ คือยังไงตามยังไงทำไมเดินเลยมึงมาวะ
ดูเรื่องอะไรกันแน่วะเนี่ยเก่าเก่าวะวะ
ไม่น่าเขาเขาไม่น่าถึงนี่
เดินเลยกูไปแล้วเอ๊
เออไว้แปลกๆวะคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย
ไอโบเนี่ยมันทำอย่างนี้กับผมอีกแล้วนะเห็นไหมทั้งชีวิตต้องทนกับเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เกี่ยว
เดินเลยไปเลยอ่ะ
ไอ้นั่น